ฟังเสียงหอบด้วยพี่น้อง ตอนนี้เอาขึ้นมาแล้วนะครับ ตะโก ซูโม่อ้วนเตี้ยทรงต้น สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเขียว Korat Bonsai Farm ไปวันนี้พาหาต้นไม้เหมือนเดิม มุดป่ากระโพดเหมือนเดิมนะพี่น้องนะ มาติดตามกันว่าจะได้ต้นไหนต้นอะไรกันต่อไป คันหน่อยละช่วงเนี่ย มันหนาวมันเย็นเฉพาะตอนช่วงเช้าเดี๋ยวไปดูกัน ไม่รู้จะเซตไหมนะต้นนี้แต่อยากถ่ายไว้ก่อน คือ ตำแหน่งกิ่งตำแหน่งเขียงขนาดไส้เหมือนกับทดไว้ให้เรียบร้อยเลยพี่น้อง อ่าเป็นไม้ที่ร้อยเขาตัดต้นทิ้งนะแล้วมันแตกกิ่งใหม่ แล้วนี่เมื่อกี้เจ้าของไร่เขาบอกว่ารอยกูเลยมาฟันทิ้ง <laughs> อันนี้ผมก็มาเก็บรายละเอียด อ่า เนี่ยรอยเขาฟัน เจ้าของ เจ้าของนาล่างเขามาดู ตกใจหมดเลยแกเออ แม่มาถึงทำไรนะวะ เลยมาถ่ายที่ไว้เป็นที่ นั่น มันใหญ่สองคนยกแต่ว่าตำแหน่งกิ่งได้เลยพี่น้องถ้าใจเขียวก็คงเอากิ่งนี้ออกนะเพื่อเปิดหน้าไม้แต่นี่ก็ปล่อยไว้ก่อน เพื่อถูกใจใครคนอื่นแต่พลาดหน่อยนึงไปคุดฝั่งนู้นเชิงลึกไปหน่อยนึงเปิดหน้าดินฝั่งนู้นนะเนี่ย ก็สองคนยก อุ้มหนักๆแต่ว่า อ้วนขนาดถังสังฆทานถัง บัวนั่นแหละพี่น้อง โคนต้นก็ โคนต้นก็ไอ้รากแก้ว รากแก้วก็โคนขาผมอะนะ ขุดมาได้ครึ่งทางแล้ว ว่าจะทำคลิปลง YouTube ด้วย แต่ก็ เหนื่อยเพราะว่าทำไปแล้วสองคลิปสองต้นไอ้หนึ่งคลิปขุดไปสองต้น แต่ไม่แน่หรอกบางทีก็เอาคลิปเนี่ยลงแบบมักง่าย <laughs> แบบดูกันเนี่ยหามาอย่างนี้นะพี่น้องมันเป็นไม้ใต้ดิน รอยมันถม คือดินมันไหลจากคู มาถมเพราะว่าเขาตัดชิดพื้นที่คุยกับเจ้าของแล้วเขาตัดชิดไปแล้วเนี่ย รอยเขาตัดชิดไปเนี่ยเนี่ย เขาได้ทำความสะอาดมาหลายปีแล้วนี่คือปีนี้เขาไม่ได้ทำนา สองสามปีไม่ได้ทำนาจนหญ้าขึ้นรกอ่ะจนหญ้าขึ้นวิ่งนาจนแบบ สองสามปีว่างั้นอ่ะ นี่เมื่อกี้ยืนนั่งคุย ก็เลยตอนเขาคุยด้วยไม่ได้ถ่ายเกรงใจเขา เขาบอกว่า คุณได้เอาไปเถอะ ฟันทิ้งทุกปีนะ อันนี้จะเอาไงล่ะ คือ มันก็สวยนะ ตำแหน่งกิ่งได้เลยเนี่ย นี่เป็นกิ่งนี่มาเนี่ยแต่ว่าอันนี้ต้องต้องรอบิดมาหลังนี่อันนี้ผมอาจจะเอาออกเดี๋ยวคิดดูก่อนอันนี้ก็เป็นกิ่งไปเลยไปด้านนู้นไปด้านหลังอันนี้ก็เป็นกิ่ง มา ทางกิ่งสองมาซ้ายนี่นี่ก็ตั้งยอดกับคืนพุ่ม นี่สูงประมาณ สองคืบประมาณสูงประมาณสี่สิบเซนอะจากนี่ถึงนี่นะ สี่สิบเซน นี่ความกว้างจากนี่นะผมว่าอยู่ประมาณฟุตหนึ่งโคนต้น นี่ ถ้าตามใจก็เอาอันนี้ออกแหละเพื่อว่าเปิดหนาไม้แต่ว่าบางคนเขาอาอยากแบบอยากให้มันปิดพุ่มอ่ะ เอาตัวนี้ช่วยลองพิจารณาดู แต่ตัวเนี้ยน่าจะกรีดตาอยู่เดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึง เนี่ย อ่า ก็ถ่ายไว้ จะได้ อ่า คุยกันถูกเพื่อเอาไปลง YouTube ด้วย คือคุดถ่ายแบบเบลอๆเลยพี่น้อง แต่ที่จริงนะได้เวลากลับบ้านแล้วนะวันนี้นะ แต่ว่าเห็นต้นนี้แล้วมันมันอดไม่ได้จริงๆ เนี่ย สวยๆซากเก่าด้วย หาหานั่นตำแหน่งกิ่งได้ไส้แบบสเกลเขียงได้เลยเนี่ย เพราะว่าเนี่ยอ้วนเตี้ย มาใหญ่แล้วมาเลียวไม้แบบนี้จะจบเร็วนะพี่น้องนะ ไม้แบบนี้เป็นไม้เรียกว่าไม้โค้งสร้างได้ไม่ใช่เป็นตอแบบ ต่อเขียงหนึ่งนะ อ่านี่เป็นเรียกว่าไม้โค้งสร้าง ต่อต่อโครงสร้างซึ่งมีตำแหน่งกิ่งให้แล้วอย่างน้อยๆก็เรียกว่าเขียงขึ้นเขียงสองนะอันนี้เขียงหนึ่งอันนี้ก็เขียงสองเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้ก็เตรียมขึ้นเขียงสาม นี่ก็จะไล่สเกล ประมาณนี้ เห็นไหม เออ โอ้ยเหนื่อยโชคอ่ะเดี๋ยวผมขุดต่อก่อนพี่น้อง ฟังเสียงหอบด้วยพี่น้อง ตอนนี้เอาขึ้นมาแล้วนะครับ ตะโก ซูโม่อ้วนเตี้ยทรงต้นแต่รากเป็นไม้รากไม่สวยนะเพราะไม่ใช่ไม้รากรอบเป็นไม้ใต้ดินโผล่มาแค่นี้อย่างที่บอก จะเห็นรอยดินถม เจ้าของก็ฟันชิดพื้นเอาเลื่อยตัดชิดพื้นแต่เหมือนก็ต่อเขียงไว้ให้ดีแหละเพราะว่าเขาฟันทิ้ง อยู่ที่หน้าล่างอย่างที่บอก เนี่ย รากแก้ว ต้องใส่สองคนยก ตรงฝั่งนี้จะจะเป็นใน ต่ำไปหน่อยนึงเพราะว่าตรงนี้เป็นโพรงดินหุน โอ้เหนื่อยฟังเสียงหอบหายใจจะยกขึ้นไหมเนี่ยเราจะเอาออก ไปรถไหวไหม เดี๋ยวต้องยกขึ้นมามัดก่อน สุดแรง ใหญ่สองคนยกพี่น้องสองคนยกตึงๆสามคนยกพอดี นี่เรือยี่สิบเอ็ดนิ้วนะ เดี๋ยวมาดูหน้าไม้กันทีหลัง ทำไมบอกว่าไม้ใต้ดินเนี่ยดูร่องรอยของดินถมนะเจ้าของนาเขา เออตัดทิ้งไว้ แล้วมันจมดินแล้วมันงอกขึ้นมาใหม่ นะเหมือนพวกนั้นอ่ะ เออขึ้นมาในหลุม เห็นไหม สุดเสียม ดังนั้นจะเห็นว่า เออสุดแขนผมเลยแหละอ่ะมาดูความใหญ่ ก็ถังสังฆทานดีๆนี่เองนะพี่น้อง สังฆทานใหญ่ๆเลยนะไม่ใช่สังฆทานก็ล็อกแก๊กนะโคนต้นนะ เออแล้วต้นนี้นะพิเศษตรงที่ว่ามีตำแหน่งกิ่งเหมือนเหมือนเขามาทดข้อต่อเขียงเหมือนเหมือนคนเล่นบอนไซเป็นมาทำไว้ให้เลยนะแต่จากการคุยเจ้าของนาที่เขามาดู นา เขามาดูไอ้ไรข้าวโพด เขาบอกว่าเขาฟันเองนี่แหละ เออเนี่ยเขาฟันทิ้งไว้ คราวนี้สองสามปีเนี่ยนาเขาปล่อยล่างเขาไม่ได้มาทำเขาเลยไม่ได้มาตัด ไอ้รุ่นนี้ก็เลยเหมือนก็ต่อเขียงไว้ให้ผมเลย นี่ ก็เจ้าของเขาบอกมึงจะมีปัญญาแบกถามนะมีปัญญาแบกไหมวะ <laughs> เอานอกเรื่อง เอานี่มาดู เออนี่ตำแหน่งกิ่งได้นี่ฐานนี่ความเก่าของซากนะซากธรรมชาติใต้ดิน ตำแหน่งกิ่งมาเนี้ยนี่ เอออันนี้เป็นกิ่งหลังไปอันนี้ก็เผื่อปีดมาทางนี้จินตนาการนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกิ่งหลังไปนู่นอันนี้ก็เป็นกิ่ง กิ่งกิ่งกิ่งสองมาเนี่ยอันนี้ก็ตั้งยอด เป็นกิ่งมาเนี่ยมาช่วยกันเป็นพุ่มเป็นพุ่มโอ้ยลิ้นรัว อันนี้ก็ใจจริงผมอยากตัดออกนะแต่ผมก็กลัวใครหลายคนเสียดายแบบจะได้เอามาทำตานี่มันมีตำแหน่งตาผมทดไว้ให้สองข้อนะอ่าเลือกเอาว่าจะได้เปิดมาปิดช่วยช่วงนี้ด้วยมันจะได้ดูไม่โล่งก็แล้วแต่มุมมองนะเนี่ยซากเก่าแก่ เนี่ยเห็นรอยดินถมไหม รอยดินถมมันโผล่มาแค่ที่เห็นรอยตัดเนี่ย เออคุยกันจนสุดแขนนะพี่น้องอ่าตัวไม่แตกไม่เล่ารากรากไม่สวยนะเพราะมันไม่ใช่ไม้รากรอบ มันเป็นไม้ ใต้ดิน รากก็นี่ตัดแล้ว โอ้เดี๋ยวนัก อึ๊บ ใหญ่พี่น้องนี่รากแก้วรากแก้วตัดไม่สวยนะเพราะว่าใช้ขวานมันใหญ่มากเลยเท่าโคนขาผมอะ นี่รากแก้ว อ่า นี่รากคาง เส้นขนาดนี้นะจะมีมีทั่วไปรากฝอยก็มีเยอะแยะ นี่ อ่า มันหนักอะผมยกกลัวตุ้มแตกที่ตุ้มมันไม่ได้แตกนะแต่ว่า ผมกลัวตอนที่ยกให้พี่น้องดูว่ามันจะแตกตอนนี้ นี่ อีกด้านหนึ่ง เห็นไหม เออสวยนะต้นเนี้ยไปแบบสั่งจบเร็วเลย ใหญ่ด้วยอลังการ นี่รากมัน นี่นี่ราก ข้อเสียตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้เป็นโพรง เป็นโพรงเออ ปลวกซึ่งผมแค่เอาล้างปลวกออกแล้วนะมันก็จะดูแหว่งเดี๋ยวเอาดินถมล้างห่อตุ้มเดี๋ยวผมเอาดินถมกับคืน แต่ตุ้มไม่แตกไม่เล่าเนี่ยเนี่ยมันเป็นโพรงแบบเนี้ย คือมันเป็นดินหุ่นน่ะบ้านผมเรียกดินหุ่นนะเอ้ยปลวก เออหันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> เอา ได้อีกหนึ่งต้น นี่ใหญ่ๆใส่สองคนยก ไม้โค้งสร้างเลย ทดข้อต่อเขียงไว้ให้โดยเจ้าของนาเรียบร้อยเลยพี่น้องสวยๆ สร้างไม่นานจบ ได้ความเก่าแก่อลังการเลย นี่ไปใส่กระถาง ปุ๊บปั๊บได้กิ่งเพราะว่ามันเขียงหนึ่งเขียงสอง นี่เขียงสอง เห็นไหม เราก็ตั้งยอดเลยไม้แบบนี้จบเร็ว โครงสร้างดีแต่ว่า มันไม่ใช่ไม้รากรอบแค่นั้นแหละ อ่ะดูชอบดูรักแล้วก็ทักมานะครับเหมือนเดิมขอดูภาพถ่ายภาพนิ่งครับหลังการล้างน้ำได้ โอ้ยมือสั่นกลับบ้านแล้วพี่น้อง สามต้นวันนี้